ใส่เบาะหนังพรีเมียมสีดำยาริส 2017 เอทีฟ 5 ประตูนี่ครับ สวยงาม ด้านหน้าเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังจะประกอบด้านหลังนะครับ เป็นรุ่นเบาะหลังแยกนะครับหัวหลังหัวหมอนจะมี3ใบ ตอนนี้ช่างจิมหันกำลังจะล็อก นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับด้านหลัง ช่างจิมหันกำลังจะยึดล็อกกำลังจะล็อกยึดด้านหลังใส่ นี่ครับสวยงามนะครับ ยาริสกับปั๊มตายาริสนะฮะตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่น ช่างจิมหันกำลังจะยึด เสร็จก็ทาน้ำยาเคลือบหนังให้ลูกค้าด้วย ยาริส 2017 5 ประตู เอทีฟ สีดำเข้ารูป
ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต ด้านชุมชนและสังคม ด้านการศึกษาและกีฬา ด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม
นะฮะกำลังหัวเบลขึ้นอยู่นะ เอาหัวเบลขึ้นอยู่ นะครับ แต่งหัวเบลขึ้นก่อนนะฮะ จะได้ไม่ต้อง จะได้ ดึงใช้ได้ง่าย ครับจะดึงจะยึด สลัก ตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะมีตัว เจอตรงนี้นะครับเอาลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะกดลงไปนะครับ ยาริส นี่ก็กดลงไปนะครับ นี่กดลงไปเอาเข่าดันลงไปนี่คือลั่นนี่คืออยู่แล้วนะครับ นี่คืออยู่แล้วนะครับลั่นน้ำยามาเคลือบ เติมแผนกเคลือบน้ำยามาแล้วไปฝั่งโน้นเลย ปิดกล้องให้ลุงจิมด้วยนะ กดเสร็จสิ้นเด้อกดเสร็จสิ้นเลย ทีนี้ก็เสร็จแล้วนี่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวโพสให้ดูใน YouTube